สำหรับชาวราศีสิงห์เรื่องความรัก ใครที่กำลังรอฟังสัญญาณจากจักรวาล บอกเลยอย่าเลื่อนผ่านคลิปนี้ ห้ามเลื่อนผ่านเด็ดขาดสำหรับคนโสด ช่วงนี้เสน่ห์มาเพียบเสน่ห์มาเต็ม แต่สำหรับคนที่มีเจ้าของเนี่ยอาจารย์ อยากจะให้ระวังเรื่องของอารมณ์ เรื่องความรู้สึกมันอาจจะสวิงไปสวิงมา เห็นแล้วก็ อือหืออาจารย์ น้ำลายมันสอว่ะ เพราะนั้นในช่วงนี้เสน่ห์เรามาเต็มเปี่ยมถึงแม้ว่าเราจะมีคู่อยู่แล้ว แต่มันก็จะมีบางสิ่งบางอย่างทำให้เรารู้สึก ที่ราคานะเพราะนั้นหลายๆท่านอาจจะอยู่ในสถานะที่คลอนแคลนเต็มที หลายๆท่านอยู่ด้วยกันก็จริงแต่ก็แยกกันอยู่ แล้วพอมาเจอสิ่งที่ใช่ หรือว่าเราคิดไปเองว่ามันใช่ ต้องใช่แน่ๆ มันก็ไม่มีโอกาส ที่จะทำได้เหมือนคนโสดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะนี้เนี่ยถือว่าเป็นช่วงที่ดี ที่ชาวราศีสิงห์จะมีโอกาสได้เช็คความรู้สึกของตัวเอง มีโอกาสได้เห็นมุมมองใหม่ๆในโลกใบเดิมของเรา เอาเป็นว่า